อืม โอเค ทุกคนเห็นไอยอดผู้ติดตามนี้ปะสามพันกว่าคนแล้วมึงสามพันกว่าคนแล้วนะเว้ยมันมันเยอะมากๆอ่ะเนี่ยสามพันหนึ่งร้อยสี่คนแล้วอ่ะแต่ทุกคนรู้เลยปะ ผมแม่งรู้สึกแย่กับมันมากๆเลย โอเคเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ครับผมวันที่ผมอัดเสียงหรืออัดคลิปตัวนี้ผมเพิ่งไปงานชื่องานเฮียมันคืองานกาคอนไนท์สองพันยี่สิบห้าซึ่งผมได้ไปงานนี้มาเมื่อเมื่อคืนนี้เองสนุกมากครับเป็นประสบการณ์ที่ผมได้เจอเป็นคนที่ผมรู้จักเป็นคนที่ผมติดตามมีทั้งเพื่อนผมที่ไปที่นู่นด้วย
เริ่มน่ากลัวแล้วตรงเนี้ย
ผมไปแล้วผมสนุกมากๆเลยแล้วผมรู้สึกแบบผมมีไฟในการทำคลิปมากๆเลยแล้วผมก็กลับมาบ้านใช่ไหมเพื่อมานั่งคุยกับตัวเองว่าเนี่ยผมว่าผมต้องเริ่มจริงจังกับการทำช่องของตัวเองได้ละผมรู้สึกว่าผมอยากทำคอนเทนต์มากผมรู้สึกว่าแบบผมอยากใช้ skill ที่ผมมีอยู่ก็คือการตัดต่อเนี่ยมาทำเป็นผลงานให้ทุกคนได้ดูกันซึ่งผมอยากทำแบบนี้มานานมากๆแล้วเว้ยแต่ที่ผมบอกว่าผมรู้สึกแย่ที่มียอด sub เยอะขนาดเนี้ยผมจะเปิดอะไรบางอย่างให้ดูครับคลิปล่าสุดผมลงเมื่อสองเดือนที่แล้วและคลิปถัดไปผมลงเมื่อสามปีก่อนสามปีก่อนที่ผ่านมาผมขยันลงคลิปมากเลยครับอาจจะอาจจะอาจจะไม่ได้มากแหละเพราะว่าไม่มีกี่คลิปต่อมาก็สี่คลิปสี่ปีละคือตอนนั้นสไตล์การตัดต่อผมยังไม่ได้ดีเลยอะแต่แบบผมมีความสุขมากๆที่ได้ทำถึงแม้ยอดวิวมันจะไม่ได้เยอะก็เหอะบางคลิปก็สองร้อยวิวบางคลิปไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำครับแต่ผมก็แบบผมก็ยังทำต่อพอมาถึงช่วงหนึ่งที่ผมอะไปอัดคลิปกับพี่แป้งใช่ไหมก็ผมจะอยู่กับแก๊งอุยจ้าใช่ไหมก็จะมีพี่แป้งหมิวแล้วก็ผมแต่ก่อนอะผมเคยเป็นผมเป็นคนตัดต่อให้กับพี่แป้งตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่หน้าไมค์กับคนอื่นเขามั่งคนก็เริ่มรู้จักผมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเริ่มเห็นช่องผมคนเขามาเริ่มติดตามติดตามติดตามผมก็รู้สึกว่าเชี่ยคนเริ่มรู้จักเราแล้วเราต้องแบบอยากสร้างฐานของตัวเองบ้างผมก็เลยเริ่มจากการไลฟ์สดคุณก็จะเห็นว่าผมเริ่มมีไลฟ์อะไรบ้างผมก็จะมีไลฟ์เมื่อเก้าเดือนที่ผ่านมาแปดเดือนที่ผ่านมามันจะเป็นช่วงที่ผมเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วแต่ว่าผมก็ขอเน้นเป็นไลฟ์ก่อนเพราะผมขี้เกียจมานั่งตัดคือคุณจะรู้ว่าช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ผมมาอยู่ในช่วงฟรีแลนซ์อยู่ครับเผื่อคนยังไม่รู้ผมมาเป็น freelance editor ครับทำตัดต่อให้กับหลายๆช่องซึ่งมันทำให้ผมเองเนี่ยไม่ได้มีเวลาเข้ามาทำงานทำช่องของตัวเองเลยจนกระทั่งผมได้มาไลฟ์สดลอบสังหารตอนที่ไลฟ์สดลอบสังหารน่ะผม happy มากเว้ยผมได้คุยกับคนดูมากที่สุดตั้งแต่ที่ผมทำช่องมาเลยอ่ะผมกล้าพูดอย่างนี้เลยนะเพราะว่าผมไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะผมจำคนดูได้บ้างจากไลฟ์ลอบสังหารแต่เวลาผ่านไปครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปต่อผมก็ไลฟ์สดคุยไปบ้างมีไลฟ์สดส้มตำครับคุยอะไรกันไปเรื่อยแต่แล้วก็มาถึงช่วงนึงครับที่ผมลงคลิป speedrun ความเร็วสูงเนี่ยผมพูดกับตัวเองตอนที่ลงคลิปว่าผมเนี่ยจะกลับมาทำช่องละอ่ะเผื่อเผื่อบอกนิดนึงช่วงที่ผมลงคลิปครับเป็นช่วงที่ผมออกจากงานฟรีแลนซ์ทุกอย่างเพื่อมาตัดงานให้กับช่องพี่แป้งเป็นช่องเดียวแล้วผมก็เลยคิดในใจว่าผมต้องมีเวลามากขึ้นแล้วแหละผมต้องมีเวลามาทำคลิปมาทำอะไรหลายๆอย่างแล้วแต่คุณก็เห็นว่ามัน สองเดือนแล้วอะแต่เนี้ยคนดูเยอะมากอะพันหนึ่งพันคนอะเป็นยอดวิวที่สูงที่สุดตั้งแต่ที่ผมทำทำช่องมาเลยครับถามว่าทำไมผมถึง รู้สึกไม่ดีกับมัน ยอดคนติดตามตั้ง สามพัน กว่าคนนะครับ แต่ผมไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรให้เขาเลยอะผมไม่ได้ลงมือแบบเป็นจริงเป็นจังจริงๆสักที ผมก็เลยรู้สึกแย่ว่าแบบมันจะมีใครรอไหมวะมันมันจะมีคนรอดูคลิปผมไหมแบบ ผมว่าไม่มีหรอก มันก็อาจจะมีสักคนสองคนแหละครับแต่ผมว่าผมอยากให้เขาได้ดูนะ ไม่ มันต้องคิดว่ามันต้องมีคนที่รอดูคลิปของเราเว้ย แต่แบบผมทำให้เขาดูไม่ ผมทำให้เขาดูไม่ได้อะผมก็เลยรู้สึกแย่ที่แบบทั้ง สามพันหนึ่งร้อย คนที่ติดตามผมอยู่เนี่ย ผมรู้ว่ามันอาจจะมีแค่สักคนสองคนเท่านั้นที่แบบรอดูคลิปจากผมอะแต่แบบผมไม่ได้ลงสักที จริงๆอะผมมีช่อง TikTok ด้วยนะ แต่นั่นแหละครับมันคลิปมันปนเปกันเยอะมากเลย ผมเลยอยากจะสัญญากับทุกคนอย่างนี้ครับว่า เอางี้ดีกว่า ถ้าเดือนไหนก็ตามที่ผมไม่ลงคลิปเลยอ่ะ ผมจะยอมโกนหัวตัวเองเชี่ยแรงไปปะวะ แต่ไม่อะผมผมรู้สึกว่าผมต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ไปงานกาคอนไนท์สองพันยี่สิบห้า ผมรู้สึกว่าผมอยากเข้าสังกัด ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามผมรู้สึกแบบการที่ผมได้เข้าสังกัดมันอาจจะเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งของผมก็ได้ มันอาจจะเป็นความสำเร็จที่แบบผมอะมีสังกัดนะเว้ยเพราะว่าผมแบบเดินทางมาไกลจนถึงว่าผมอะมีสังกัดที่คอยมาดูแลช่องของผมอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าจะดีหรืออาจจะเท่ก็ได้ผมไม่รู้ดิ เออแล้วมันก็มีอีกคำถามหนึ่งที่โผล่ในหัวอยู่นะว่าแบบทำไมไม่จ้างคนตัดต่อมาทำหนึ่งเลยผมไม่มีเงิน แล้วก็ผมไม่อยากไปกดราคาคนตัดต่อด้วยถ้าให้ผมจ้างหลักร้อยคลิปแบบหลักร้อยต่อคลิปผมผมไม่เอาเด็ดขาดเลยผมแบบมันรู้สึกว่ามันเป็นการกดราคาตลาดลงอะแล้วก็อย่างหนึ่งอะผมเป็นคนตัดต่อ ผมสามารถเนรมิตสิ่งที่ผมอยากจะทำเองได้ โดยที่ไม่ต้องแบบมาลุ้นว่าแบบเขาจะตัดต่อยังไงให้เรา ผมรู้สึกว่าผมทำเองดีกว่า เอาเป็นว่าในปี สองพันยี่สิบหกอะครับผมถ้ามีคลิปไหนก็ตามหรือนะไม่ดิถ้าในเดือนไหนก็ตามอะผมไม่ได้ลงคลิปเลยผมอาจจะโกนหัวตัวเองว่ะไม่ผมต้องโกนหัวตัวเอง ผมต้องทำให้ได้ จะเดือนละคลิปทั้งปีมี สิบสอง คลิปผมไม่สน ผมต้องลงให้ได้เว้ย ผมอยากทำให้คนดู สามพันหนึ่งร้อย คนที่ก็รู้สึกว่าแบบคุ้มแล้วที่กดติดตามอ่ะ รู้แหละไอ้ที่กดติดตามมันฟรีแต่แบบคนมันติดตามผมเพราะอะไรอ่ะ เพราะเขาชอบผมหรือรอด่ากูกูก็ไม่รู้ แต่ปีหน้าผมสัญญาว่าทุกๆเดือนคุณจะได้เห็นผมอย่างน้อยหนึ่งคลิปแน่นอน ผมอยากเจอทุกคนแล้ว แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่แล้วมาฟังจนถึงตอนนี้ผมขอบคุณมากจริงๆครับ ผมขอบคุณจริงๆทั้งคนดูเก่าคนดูใหม่ที่มาดูดูมาถึงตรงเนี้ยผมขอบคุณมากเลยที่มาฟังผมบ่นบ้าอะไรไม่รู้อะผมสัญญาว่าผมจะมาโผล่ได้ให้คนหายคิดถึงบ่อยๆแล้วกันไม่หรอกไอ้เหี้ยคนไม่ได้คิดถึงกูขนาดนั้นแต่แบบจะลงคลิปให้บ่อยขึ้นแล้วกัน แล้วผมหวังว่า หนึ่งหมื่น sub หรือจะอย่างน้อย สามพัน สี่พัน sub ห้าพัน sub ผมจะดีใจที่แบบไม่ดิผมจะหวังว่ายอดต่อไป สี่พัน sub ห้าพัน sub หรือจะ หนึ่งหมื่น sub ก็ตาม ผมจะรู้สึกดีใจกับมัน ไม่ได้รู้สึกแย่กับมันแบบตอนนี้ แต่ตอนนี้ผมน่าจะรู้สึกดีแล้วที่คน สามพัน กว่าคนติดตามผมอยู่ ไว้เจอกันครับ ขอบคุณมากครับ